พักผ่อนได้แล้วแล้วผู้ใหญ่จะไปลาออกตีว่า ไปดูแลสุขภาพ ส่งให้ลูกเขากัน เป็นไป
เดินลง
แล้วก็ว่า
เดินมาได้มาสิบเดือน
ไม่มันจะการสุขภาพไทยมันจะขนาดไหน
วันที่ วันที่เก้ามกรายังไปหาหมอปีใหม่ได้
อ่า
เจ้า
เดินไปได้
พอหลังจากนั้นสองวัน
อ่า
เดินมาได้เลย ตั้งแต่ สิ้นปี
นี่มันถึงเลยนะอืม
สิ้นปีถึงเท้าแกก็มีความรู้สึก
ก็หู้หู้กันมันบอกผมเป็นอันนี้ปีเดียวเอาโอ้ที่การที่การเนอร์เออเนอร์เนาะดีดีเขายังบอกว่าดีแต่หากันยังหน่อยหายัง นี่สิบเอ็ดปีแล้วนะ แล้วก็ปีซีซีอ่ะ พาไปปีซีซีเอากันเนี่ยดีว่ายังขับรถขับลาได้ยังออกไปได้ทำใจ คือเป็นอย่างนี้ได้เป็นไรเนาะเดี๋ยวอาจารย์มาพัฒนาพักแล้ว โอเคเนาะ นั่นพยาบาลพักผ่อนพักผ่อนได้นะ อืม
มี
อ๋อ
ป้าชายกับ พระองค์ ประธานพวงมาลา
อ๋อ ตัวเวลาโอเคโอเคง่าย
ได้บอกให้คนตีอัน บอกมาให้สักคำจุคน <laughs> ที่บอกเนี่ย <laughs> ออกไปให้ไปให้
มาผมได้ไปหาคนพ่อที่ว่า แย่ไปคนเราแย่เที่ยวอันนี้ครับไปทำบ่อมันทุกปีทุกปีมันยังไม่ได้สองสามปี ชุดชุดเขาไปเจอกันนี่ เปิ้ลบอกว่าเราเรื่องมะพร้าวเป็ดนี่ เขาจะหาทางกันเป็นยังไงบอกเขาก็ รักษาสุขภาพอยู่อย่างเงี้ยเนาะ เอาละโอเคครับ
ยังไม่พุ่งโผล่เลย
เรื่องผม
ต้องเสร็จอันนี้ก่อน
รับรับ
วิทย์วิทย์เอานี่ออก
ใช่ก็ต้องเอาไปไว้
เอาเอาเปลี่ยนนี่ขึ้น
เอาเอาไหนจะ
เก่าเก่า
อ่า
นี่เอาขึ้น
อันนี้ใหม่อันนี้เก่าอ่า
ต้องเอาไว้นี่
อันนี้อันนี้ของปางเมื่อวานละถ่ายแล้วเนาะเหลือสามอันเนี่ยเอานี่ออก เอานี่มาแทน เดี๋ยวจะวาง
จริงๆโจ้เลยจะเอาไว้ใกล้ๆกัน สาม
ไม่เอาพวงมาลัยออก จะได้
เดี๋ยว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 
อันนี้ขนาดนี้ตรงนี้แคบ
ไม่ถ้าจะเอาพวงมาลัยออกก็จะ
ไม่เอาเอาแต่พวงหลีดออกแล้วเดี๋ยวเอานี่ไง
เอานี้มาตั้ง เอานี้ขึ้นบน
เข้าใจแล้วเดี๋ยวเอานี่ขึ้นก่อน
อืม
อ่า
เอาแต่
ใช่
ก่อน
เดี๋ยว
เอาขาไปดิ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเอาไปใส่นั่นก่อน
มันแคบแม่ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวต้องรื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปทำตรงนู้นก่อน เอาเอาขึ้นไหน
แขวนข้างนี้ข้างนี้เลย เลื่อนเลื่อนอันนี้ไป เนี่ยแขวนข้างนี้
เอานี้ อ่าโอเคโอเค อ่า เออไปต้องจับให้พี่ปีนก่อน
นี่
แต่
เซ็นไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ซื้อรังนกมาให้ดอก มันจะถือกระเป๋าแล้ว แต่งตัวเลย ไปใส่ชุดแต่งตัวเลย เดี๋ยว นาโมตาต้นไม่โทรมาเดี๋ยวมีคนที่ชื่อบุญเกิดที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของของหน่วยงานเขาจะ มาที่นี่ที่เป็นเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องเนี้ยมาที่นี่ไปพร้อมกัน เซ็นเซ็น
ก็ที่ต้องต้องเรียนก็คือ ห้าห้าต้องห้า
ค่ะ
เอาเป็นชายล้วน
ค่ะ
เดี๋ยวผมท่านจะบอกว่าได้มาที่เขาสามสี่สี่ช่องตรงนี้
อ่า
แล้วก็ช่างภาพ
ค่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวตามไป
เพราะว่ามันจะบอกว่ามันไม่ได้อยู่แค่ของคนครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะได้รายงานทางวัน
ได้ค่ะ ส่วน
นั่นไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไอ้ ต้มยำปลาหน่อยหรือมั้ง หรือว่าจะ
กล่อง
เดียวทะเล
เอาเข้ากล่องดีกว่า
มันมันจะ
เออมันจะกินไง
ใส่ชุดอี้แล้วก็แล้วร้องก็มีทั้งนั้นเลยร้องก็จะหลายคนอย่าง อืมร้องก็จะหลายคนฟังเอาดีๆไปเลย
ใจเตี้ยนเฉพาะอันนี้นะ
เฉพาะปกติขาว
เฉพาะคน
ขาวห้าคนนั่นน่ะ
ที่เขามาช่วยถือ
ก็ใช่สิเขาเป็นรองผอก็มีอนุบาลนั่นน่ะ เราจะเอาเข้ากล่องให้มันก็ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะตามใจนะแนะนำให้ รองทั้งสองสามคน
พอวางเสร็จท่านผู้ว่าจะวางแค่รองผู้ว่าจะวางแค่สิบนาทีเสร็จแล้วก็เสร็จเลย แล้วตอนต่อจากนั้นก็
เพราะว่าระหว่างที่ห้าโมงถึงทุ่มนึงน่ะ
ด้วยบอกว่าเปลี่ยนเวลาเป็นทุ่ม
บางบอกเขาไปที่อยู่ข้างหลังไม่ถึง
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวบางบอกเอง
ให้คนแล้วกัน
เตรียมข้าวมา
เอาวันมามา
แม่
เอาย่า
พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นผู้เชิญพวงมาลาพระราชทาน ในพระนามาภิไธยของพระองค์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และพวงมาลาพระราชทานในนามพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกร รัศมีโชติ เพื่อวางหน้าหีบศพนายราเชนชัยวงศ์ ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สมาชิกในครอบครัวสกุลชัยวงศ์ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานในการนี้ นายราเชนชัยวงศ์เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บ้านท่ามะโอ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง รวมกัน หก คน นายราเชนชัยวงศ์ได้สมรสกับนางจิราพรชัยวงศ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีบุตรธิดารวมสองคน คือ หนึ่ง นางสาวรังสีมาชัยวงศ์ และนางสาวธนวรรณชัยวงศ์ ผู้วายชนสำเร็จการศึกษาระดับอนุบาลประถมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนอนุบาลลำปางเขลางรัฐอนุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัย และสำเร็จเป็นบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ หลังจากนั้นได้สอบเข้ารับราชการในตำแหน่งแรก คือเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน งานปราบปรามยาเสพติดสำนักนายกรัฐมนตรี มีความก้าวหน้าในที่การงานเรื่อยมา จนดำรงตำแหน่งนักพัฒนาสังคมชำนาญการพิเศษ เป็นผู้จัดการศูนย์สามวัย สารสายใยรักแห่งครอบครัว บ่อแฮ้ว อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ประกอบกับดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุจังหวัดลำปาง หัวหน้าโครงการหัวหน้างานในงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับงานผู้สูงอายุ รวมทั้งได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการอนุกรรมการในการคณะทำงานเกี่ยวกับผู้สูงอายุ และได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรในกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ตามกระบวนการของกองงานสายรักแห่งครอบครัว ในพระบรมในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในกาลเวลาที่ผ่านมานั้น นายราเชนชัยวงศ์ได้ล้มป่วยเป็นโรคมะเร็ง เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แพทย์โรงพยาบาลลำปาง จึงทำเรื่องส่งตัวของนายราเชนชัยวงศ์เข้ารับการรักษาเคมีบำบัดตัวใหม่ล่าสุดที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ความทราบถึงฝ่าละอองพระบาท สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ได้รับนายราเชนชัยวงศ์เป็นคนไข้ในพระอนุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร วาระสุดท้ายแห่งชีวิตนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการ รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท เพิ่มพูนความรู้ความสามารถ สร้างความสุขให้กับครอบครัวชุมชน ตามโครงการสานสายรักแห่งครอบครัว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เชิญพวงมาลาพระราชทานในนามพระนามาภิไธยของพระองค์ ตั้งเบื้องหน้าหีบศพการนี้ เรียนเชิญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี การ วางพวงมาลาเบื้องหน้าหีบศพนายราเชนทร์ชัยวงศ์เป็นการต่อไปเรียนเชิญครับ
มันเป็นผม
เจ้าภาพสมาชิกในครอบครัวชัยวงศ์ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นผู้เชิญพวงมาลาพระราชทาน ในนามพระนามาภิไธยในพระองค์ การนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ได้มอบหมาย ให้นายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ปฏิบัติหน้าที่เจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณและการนี้ขอได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ร่วมบันทึกภาพ กับครอบครัวชัยวงศ์ และข้าราชการสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรียนเชิญครับ การวางพวงมาลาเบื้องหน้าหีบศพของนายราเชนทร์ ไชยวงศ์ในการนี้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้ว เจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณชัยอิ่มสุวรรณ ปฏิบัติ ราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง รวมถึงขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ท่านข้าราชการผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกับครอบครัวไชยวงศ์ในการนี้ อย่างยิ่ง ใช้ความรู้ในการร่ำเรียน และที่สำคัญใช้ประสบการณ์ ในการสร้างความ และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา เพื่อมอบความสุขนี้ให้กับครอบครัวในจังหวัดลำปาง เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงการพัฒนาสังคม อย่างหาที่สุดไม่ได้ ครอบครัว ไชยวงศ์ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และจะเทิดทูนนี้ไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคล ต่อวงตระกูลไชยวงศ์ สืบไป